บ่ต้องเห็นกูเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ โอ้ย สวัสดีวันจันทร์นะคะ สวัสดีวันจันทร์นะคะ มื้อนี้ได้โอกาสมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำห้วยลิงโจนนะคะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งด้านหลัง อันนี้เป็นน้ำบ่ได้ มันขาว กล้องแบบขาวแบบใส มันเหลียวบ่เห็นนะคะพี่น้อง อันนี้อยู่ซุ้มมากันสองคนนะคะพี่น้อง ไม่ต้องกลัวดราม่านะจ๊ะ เพราะว่าทั้งเรือทั้งลำมีแค่สองคนค่ะ วันนี้อยากกินกุ้งเต้นนะคะ ก็เลยอยากมาแวะหัวลิงโจน กุ้งเต้นผักยั่วๆนะคะ เมื่อกี้ก็เลยโทรหาคนอยู่ในออฟฟิศนะคะ บ่ว่าจะเป็นแม่แอน แม่ปอ แล้วก็แม่คิงนะคะ เพิ่นว่าห่อมาฝากแน่ว่าซั่น โอ้ย พี่น้อง ลิโตน ลิโตนเอื้อย คิดพ้อที่เฮาเคยมานั่งกินนำกันจั่งซี้นะคะ ก็เลยว่าสิซื้อไปฝากนางนะคะ แล้วก็จะซื้อพิซซ่าไปให้แม่แอนด้วยนะคะ พิซซ่าอยู่หน้าโลตัสนะคะ นางอยากกินนะคะ วันนี้มากันสองคน ผักหลายๆ เด้อนาง เด้อนาง สั่งมาสิ สั่งคือจั่งสิมีอีหยังเป็นไปนี่นะคะพี่น้อง สั่งเอา สั่งเอานะคะ อยากกินมาดามจูนจัดให้ค่ะ เดี๋ยวออเดอร์ไปเลย เดี๋ยวส่งหน้าออฟฟิศเลย เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งตอนเพิ่นมารับของนะคะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะคะ สิแขวนไว้หน้าประตูเลย ให้เพิ่นมาฮับเอานะคะ เพราะว่าช่วงนี้อยู่ระยะห่างนะคะพี่น้อง โอเคจ้า แล้วพี่น้อง
เบิ่ง
กุ้งนะคะ ตักสดๆนะคะ เดี๋ยวเขาเจ้าออเดอร์มา เดี๋ยวจะเอาไปส่งเขาเจ้า หมู่อยากกินนะคะ พวกกักโต จะเอาไปแขวนไว้ประตู
แม่น
ให้เขาเจ้าเบิ่งพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเอานะคะ เห็นกุ้งเต้นแล้วคิดฮอดเอื้อย ก็เลยสิซื้อไปฝากนาง เดี๋ยวสิสั่งอีกจักสองชุดอยู่เด้อ ครับ แบ่งเป็นคนละชุดเด้อ
ครับ ครับ
ใช่ โอเคค่ะ จ้า ตอนนี้เรากำลังรอสั่งพิซซ่านะคะ สั่งพิซซ่าให้แม่แอนนะคะ แล้วก็ให้แม่คิงด้วยนะคะ พี่น้อง เอาไปกิน เราจะไปส่งที่ออฟฟิศแสงทองฟินแลนด์นะคะ เอาหน้าแบบเดียวกันเบิ้ลจะกินไง คุณแม่กำลังทำอยู่นะคะ ไปเยี่ยมนะคะ สั่งมาหน้าฮาวาเอียนนะคะ พี่น้อง ได้ทั้งกุ้งเต้น ได้ทั้งอันพิซซ่านะคะ เออ กินเต็มที่ไปเลย จุกๆ ไปเลยนะคะแม่ นะคะ ทุกคน เออ นะคะ ผู้ใดสนใจกะมาโทรมาสั่งก่อนนะคะ บ่ต้องรอ ผู้ใดมีเบอร์โทรนะคะ เดี๋ยวใส่ดูเบอร์โทรด้วยนะคะ เบอร์โทรนี้ก็จะเป็น 0639133894 ข้างร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะพี่น้อง อยู่เลิงเก่านะคะพี่น้อง เลยใส่มากคือแม่ ถ้ามาจากฝั่งสามแยกก็สิเป็น ฝั่งสามแยกก็สิอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดศรีนะคะ วัดศรีบุญเรืองนะคะ เลยมานิดนึงสิอยู่ฝั่งซ้ายมือ ถ้าเฮามาจากทางหนองพอก ยโสก็สิอยู่ฝั่งขวามือค่ะ สิฮอดก่อน ก่อนสิฮอดวัดศรีนะคะ เออ นะคะพี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวเรารอพิซซ่าแล้วก็ไปส่งที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์กันนะจ๊ะ โอเคจ้ะ จ๊ะเอ๋ทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นนะคะ พี่น้อง 5 โมงแลงนะคะ ไปส่งข้าวส่งน้ำเอื้อยนะคะ พี่ซีรีส์ชาแนล แล้วก็ช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์ ก็คือแม่ปอนะคะ แล้วก็แม่แอนนะคะ เอามอไซค์สีเหลียวด้วยนั่น นะคะ ได้ วันนี้เราได้ เดี๋ยวเสเบิง กุ้งเต้นค่ะพี่น้อง กุ้งเต้นสองชุด แม่ปอแกอยากนะคะ แม่ปออยากนะคะ แล้วก็มิสซีรีส์หิวนะคะ คิดฮอดเอื้อย เวลาเฮาไปนั่งกินจังซี่นะคะ ปกติเพิ่นก็สิได้ไปนำพวกจูนนี่แหละค่ะ แต่เพิ่นอยู่ในระยะกักตัวนะ บ่แม่นระยะ 5 เมตรนะคะ พี่น้อง ระยะกักตัวนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอดบ้านพักแล้ว แล้วก็เราได้อีกอันหนึ่ง พิซซ่านะคะ พิซซ่าของแม่แอนนะคะ พิซซ่าของแม่แอนนะคะ แล้วก็คุณพี่ซีรีส์ด้วย ได้คนละกล่องนะคะ ให้เอื้อยกินแนวแซ่บๆ นะคะ แต่กะขอโทษหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ซื้อหลายด้วยทุนทรัพย์นะคะ พี่น้อง ด้วยทุนทรัพย์ที่เฮา ทุนทรัพย์ที่เฮาอยากซื้อให้ ที่เพิ่นสั่งมานะคะ พี่น้อง ถ้ามีเงินหลายกว่านี้ก็สิซื้อหลายอยู่ค่ะ น้องๆ ก็เป็นห่วงน้องๆ อยู่ ย้านน้องๆ ในทีมงานแสงทองฟินแลนด์เพิ่นก็อยากกินคือกัน แต่ก็ขอโทษหลายๆ บ่ได้ซื้อไปฝากนะคะ แต่คนที่เพิ่นนั่นโทรมา แต่ก็จักสิว่าแนวใดล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เออ ไปให้แม่แอนแล้วก็ อุ้ย รถกระตุกเนี่ยเด้อพี่น้อง โอเคนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายตอนพี่ซีรีส์ออกมารับของให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปแขวนไว้ประตูนะคะพี่น้อง สิ่งไหนเราทำแล้ว เราทำมีความสุขเราทำนะคะ นึกถึงตอนเวลาที่พวกเฮากินเฮาอยากนำกันนะคะพี่น้อง ผู้บ่เป็นโรคบ่เป็นภัยก็ต้องส่งข้าวส่งน้ำ ผู้อยู่ในหั้นกักโตอยู่ในหั้น แล้วก็เฮาก็ต้องไปส่งนะคะ ถ้าบางมื้อมันมาถืกโตเจ้าของเนาะ เฮานึกถึงเวลาถืกโตเจ้าของ หมู่พวกก็สิได้ สิโทรบอกหมู่พวก หมู่พวกก็สิเฮ็ดแบบคือมาดามจูนคือกันนี่ล่ะค่ะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันที่ออฟฟิศแสงทองฟินแลนด์นะคะพี่น้อง โอเคนะจ๊ะ อุ้ย ตะเวนส่อง คนละสูตร แม่ปอนะคะ สู้ๆ เด้อ คนละสูตร เป็นบ้า ว่าเว้านัวหัวม่วนแม่คิงก็ดีจังหยัง ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฮอดบ้านแล้วนะคะพี่น้องทุกคน ทุกผู้ทุกคนนะคะ หลังจากเขาเอา นางอยากกินก้อยกุ้งนะคะ ทั้งแม่ปอทั้งแม่คิงนะคะ แล้วก็พิซซงพิซซ่านะคะ ซื้อไปให้แม่แอนนำนะคะ ที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะคะพี่น้อง โอเคนะคะพี่น้อง คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องจูนชาแนลด้วยนะคะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ รักพวกเราน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ นะคะ พี่น้องไปแล้วนะคะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พี่เบนซ์ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน พี่เบนซ์ สวัสดีค่ะก่อนนะคะ โอเค บ๊ายบายค่ะ